เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Mimic Chapter หนึ่งที่ผ่านมา ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอ่อ Mimic ถึงหายไปเลยใช่ไหมเอาก็เพราะว่าคนตัดนะขี้เกียจนะนะ <laughs> และแต่ตอนนี้ก็ตัด Mimic Chapter สอง เสร็จแล้ว ขอให้ทุกคนรับชมอย่างมีความสุข บ๊ายบายจ้า
เฮ้ยมันไม่ให้วิ่งอะเอาทางตัน
ใช่ทางนี้เหรอ
ทางบอก ทาง
ใช่
เอาไม่ใช่ มันจะไปทางไหนต่อได้วะ chapter สองทางโน้น
ทางนั้นเนี่ย
ที่มันเขียนว่า N R B
คุณเป็นใคร
กูหาอยู่
หัวอายุน
ชาวโอตาอยู่
เฮ้ยเฮีย
ว้าว
โอ้
ฟังเนี่ย
อานา
ว้าว
นี่ไง
ทาโน
เดินรอเลย
ลุงมันเราต้องทำ
Search for key a key
ชั้นบน
ที่ไง
upstairs
ด้านซ้าย หันซ้ายไปดู
เสียง
หันหลัง
มาแล้วมาแล้ว
หันหลังหันหลัง
มันขึ้นบันไดไม่ได้ปะ
เออผี ผีคอยืดผีคออ่าง
ขึ้นได้
เอาไปแล้วอ่ะ
ตาม
ต้องการ key เฮ้ยมันต้องหาจากไหนวะ key
อย่างนี้มั้ง
บีบีบีปรับไม้มึงหน่อยไม้มึงจะระเบิดหรือเปล่า
ได้
ตรงนี้มีห้อง เออ
โอเค
โอ้โห ไม่จริง They say Japanese Garden อ๋อ เป็นสวนญี่ปุ่นเลย
เจอกุญแจแล้ว I have not but to back downstairs for that door เป็นกุญแจที่อยู่ใต้บันได
มาเปิดมาเปิด มาเปิด ใต้บันได ตรงนี้ปะเปิดตรงนี้ไหม
ไม่ได้อะ
<laughs> ใต้บันได
ต้องลงไปข้างล่างลงไปทางนี้
ไหน
โอเคแก้ละ
เฮ้ย เฮ้ยทางไหน ทางไหน
ทำผิด
เฮ้ย ตกใจหมด
หรือ
ขอร้อง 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 ขอร้อง
มันไม่เดินตามมามันไม่เดินตามมา
เสียงมันโคตรเหี้ยเลย
safe เชื่อมั้ยเชื่อมั้ย safe zone safe zone ไม่เป็นไร
อุ้ยเขาจะโดนเขาจะโดนเขาจะ
โอ้ตรงนี้เป็นครอบครัว
ไม่เชื่อ
อ๋อเราสามารถจูเข้าชั้นหนังสือได้เพราะว่ามันตัวใหญ่เข้าชั้นหนังสือไม่ได้ชั้นหนังสือด้านล่าง
อ๋อนี่เป็น key
ไม่เชื่อ
File I have choice but อะไรนะ
แฮปปล่อย
File downstairs ใต้บันได ไปทางทางไหนวะ
จูเข้าชั้นหนังสือได้นะ
ทางขวาเลี้ยวขวา
มันมันจะมีทาง
ตรงไปเลี้ยวขวา ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงประตูนะไม่ใช่หน้าประตูแต่บันไดนั่นแหละ
ไหนวะ
ผีไม่ระเบิด
ทางนี้อ่ะ
ลงไปแล้วตรงไปเลี้ยวขวา
โอเค
ทุกผีก่อน
โอ้โว้ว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  ยังไงดีตัวเนี้ย
เอ่อทีนี้ safe zone ตรงนี้ safe zone มันเดินมาไม่ได้ รอรอ
เอ้ยเราจะ
ได้แล้วได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดเปิด
เอ้ยมัน
เฮ้ยเปิดไม่ได้
มันจะฆ่ากู เราต้องรอมันเดินไปก่อนทั้งนั้น
เปิดได้แล้วเปิดห้องนี้
ใช่แล้วเราก็ไปเลี้ยว
เออไปมันไปละไปละ
ได้แล้ว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ชิดขวา ชิดขวา เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
นี่ไงมีใครเปิดแล้วเหรอเปิดยัง
แต่ไม่รู้มันไปไหนต่อได้
เปิดหรือยัง
โอ้เลือดเต็มเลยจีสัส
ดีไม่ระเบิด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เปิดไปแล้วก็ไปนั่นต่อยก
เฮ้ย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 
จูเข้าชั้นหนังสือได้จูเข้าชั้นหนังสือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จูเข้าชั้นหนังสือได้ อ๋อ
ใช่ใช่กูเข้าชั้นหนังสือได้
อ๋อ
นี่ไม่ระเบิด
ยังไงวะ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ
เอากุญแจอยู่ไหนกุญแจ
นี่
ไม้ระเบิดบีไม้ระเบิด
นี่
กระตุก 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 อยู่ไหนวะ ยังระเบิดอยู่ อยู่ไหน
อ๋อด้านนี้ก็มีประตูเหมือนกันด้านนี้ด้านด้านด้านมันมีทั้งสอง
โอ้ยเฮียแม่ง ตกใจเสียงมึง อ้าวแล้วมึงอยู่เฮียไง No one ever love ไม่มี
มีใครมีกุญแจปะตอนนี้เขาตายแล้วอ่ะต้องมาหากุญแจใหม่
ไม่มี ไม่มีกุญแจอยู่
โอเคกุญแจมาฝั่งนี้เลยมาฝั่ง
เฮ้ย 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 กู กู กู
เจปกติละ
ตีซัส
งั้น
เปิดประตูยัง
จะไปเปิดอีกข้างหนึ่งอยู่แป๊บนึง
มานี่มานี่
เอากลับมาทางเดิมแล้วอ่ะ ไอ้ความรู้สึกมันเหมือนตามกูอยู่หรือมันมีสองตัววะ
ไม่ไม่มันตัวเดียวตามกูอยู่ เข้า safe
ตรงนี้มีห้อง นิดเอา เอาเนี่ยได้ละ ไปเลย โอ้
เปิดมา
สับสวิช นี่ไง
มาเร็วทางเปิดแล้วมาเร็ว
The mind open a door I need
มาเร็ว
อ๋อขึ้นมาขึ้นมาต้นขึ้นมา
ยังไงวะ ขึ้นไปตรง โอ้เย็ดเค เอาเย็ดเค
ขึ้นมาที่เดิมอ่ะ
แล้วกีตาร์หายไปไหน
ได้
กีตาร์อยู่ไหน
ขึ้นมาที่เดิม อ๋อเนี่ยเจอละเหี้ย
กีตาร์เปิดไมค์หรือเปล่า ไม่จะเปิด
แป๊บนึง เฮ้ยเหี้ย
ไปไม่ได้
แม่ง
ผีรอผีให้กูหน่อย
ทางไหน อ๋อ ตรงนี้เหรอ
รอผีให้กูหน่อย
ไม่รอรอผีก็ได้รอ
อยู่ตรงที่เดิม
รอมันก็ได้รอมันรอมันก่อน
มึงจะกลัวอะไรวะต้าออกมาเลย
เดินออกมาเลย
เล่นกับผีอย่ากลัวไว้ให้คิดซะว่าผีมันเป็นแค่ฆาตกร
เนี่ยเนี่ยรอผีอยู่รอผีอยู่ เนี่ยผีปิด
เอิ้น
อะไร
เอ้ย
หรือเปล่า
โอ้โห
วัดวัตาวัตาชิวะตื้อตืดอานาตะโนะ
มาเลยมาแล้ว
อานาตาโนะ
กีตาร์มาเลย
เดส ไม่อ่าน
ไปไม่ได้
รออยู่รออยู่
ไอ้ผีมันอยู่ข้างหน้าห้อง
เดินผ่านมาเลยเดินผ่านมาเลยมันมันไม่มันจุกได้
ใจสัตว์กังฟู
งั้นเดี๋ยวเขารอไปเอง
มันคือมันคือมันคือวาตาชิวะใช่ไหม อะไรอะไรต้าเป็นไร
อ้าอ้า
เดินเข้ามาดิมันไม่ฆ่ามันหรอกตอนใน safe zone
เออ เออ
เข้ามาในห้องเนี่ย
เออ มันไล่กูเพื่อน
มามามา
อยู่ไหน
จุกจุกจุก
พี่อยู่ไหน
มึงอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่นะ
อยู่ห้องห้องห้องที่มันไอ
โว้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 
จุกเนี่ย
No one ever love me อ่ะ
มานี่อยู่ไหน
เอาออก มาออกมา
No one ever love me
ไอ้เชี่ยมึงเดินออกมา
ผี
เห็นเขาเปล่า
กูจุกอยู่กูจุกอยู่
วิ่งไป
เขา
ผี
กูจุกอยู่
อยู่เขาเดินตามเขามา
ผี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 มาเอากูผีมึงจะเอากูผีอย่ามา
มันไม่เอาเดิน
มัน
มา
ตามมา
จะเอาบีไอ้เหี้ย
เดินมาเร็ว
ปี
มาเร็วแล้ว
ไปทางอื่นผีไปทางอื่นผีไปทางอื่นผี
ไปออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายไป
เดินมาดิ
ไปขึ้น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 ไปไดมาขึ้นไปไดมา
ออกซ้ายไป เออมามาบีบีกลับมากลับมา ไอ้เหี้ยการการจูผีไอ้เหี้ย
ไปนะ
ไปไปตรงตรงไปตรงไป
ตรงไหนอะ อ๋อตรงนี้
เอา
เอากีตาร์มานี่
ขวาซ้ายขวา
มาทางนี้
มานี่
ทางนี้หลัง
ตรงกลาง
กลางเหรอ ไม่เห็นหน้ามันมืดมาก
บอกบอก
มืดแค่ไหนกันเชียวอะทางนี้ทางนี้
ตาบอด ตาบอด กีตาร์ตาบอด
เจอแน่อุ้ย
ตายไม่มา
กำลังไปกำลัง
โคตรกลัวมีแมงมุม
ชิเตอีรุ
แต่ just I like you
อะไรมันบอกว่า
ไม่มีเชื่อไหม
they they just like you
เขา วิ่งเหมือนคุณเลยเขา เขาวิ่งเหมือนคุณเลย
they
พวกมันตามหลังมาแน่ เลย
land just like you
ไม่ตามไม่ตาม
Jesus
ตาม ตาม
คุณทำอะไรกับพวกเขาใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นเดม
เฮ้ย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 
ว้าว
They wall
โอ้
เขมือบ
ดีวัว ดีวัวเกม
โอ้ย กูให้คนมาผี
โอ้โห
ผีนะกูว่ามีสะพานมีกูว่าสะพานมี
นำฮะ
สะพานมีเว้ย
เอ้ยตากล้องต้องนำอยู่วะ
ได้ได้
ตะกล้องเออ ตะกล้องนำ
ได้โอ้ยเหี้ย
อ้าไอ้เหี้ยเลยว้าตกอ้า
เย็ดเป็ด
แตก แตก
ทางนี้ทางนี้
เพื่อนกูแตก
มึงเดินกลับมาใหม่
เพื่อนรอด้วยรอด้วยกูแตก
มันไม่มี jump scare เรามีแค่ครั้งเดียว
แต่ก็
หัวคุยมาก
แตก
ใจสั่นสะท้านเลยมึงต้องสับสวิตช์ไหมไม่สับ
ตากล้องตากล้องเปิด มันกลับไปแล้ว
อ่าอ่าอ่าไม่สับอ่ะ
โอ้โหทางยาวเฮ้ยประตูปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อ่าไม่สับ โอเคโอเค กูแค่กูแค่กดผิด Friend
เฟรนมีดเฟรน
ดูกูนี่ดูกูนี่ดูกูนี่
ทำความรู้จักเพื่อนของฉันโอ้เพื่อน
โอ้
เพื่อนแม่มึงอะ
โอ้โอ้ โอ้ ขึ้นแม่ม
เฮ้ยมันมืดมากมันมืดมากมันมืดมากมองแล้วไม่เห็นเลย
จุกอ่ะ
โอ้โห
มืดมากมืดมากมองไม่เห็นเลย
ตัวโคตรใหญ่เลยตัวเหี้ยวนะ
ไปดิ ไปไหนทรายเราด้วย
มานี่มานี่
ไปเดินตามมา
โว้โว้โว้
ดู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 
เราเดินตามยักษ์เหรอเอ้ยเชี่ย้เชี่ย
โอ
ดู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 
เชี่ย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 
ใช้เสาใช้เสาจูบได้ใช้
ดู
เอ้
เสา
ย ไอ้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 ทางนี้ทางนี้ไอ้หนุ่มทางนี้
ไอ ไอไอ
ไอ้หนุ่มทางนี้
ไอไอ
ได้
ทางนี้ไอ้หนุ่มทางนี้ นี่
ไอ้หนุ่ม
หัวคุย
ไอ้หนุ่ม
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้หนุ่มไปแล้วไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
ทางไหนวะทางออกทางนี้
อ้าวเอาต้นต้นติด
มายัง
เดิน
เดิน
ทางไหนทางไหน มึงอยู่ไหน
ทางเดิมเลย
เดินตามมา
ทางเดิมเลย
เดินตามมา
มึงอยู่ไหน
ทางเดิมเลย
ทางนี้ทางนี้กับ
โว้โว้ กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ยักษ์ผ่านอ่ะทางทางยักษ์ผ่านมาดูทางยักษ์ผ่าน
มาเร็วๆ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 
ลูกเสาอ้อมเสาไปอ้อมเสาไปอ้อมเสาไปอ้อมเสามาเร็วๆ
ไม่จำเป็นหรอกเสาอะ
มันไม่มามัน
ตายเกินไปก็จบแล้ว เฮ้ย
เชี่ยตกใจ
ไอ้เหี้ย ปิดหาแม่มึง
ไม่ง มัน
เฮ้ยอย่างนี้
ทุบกำแพงมานะสัตว์
ยังไงวะนะ
แล้วก็แหว
ต้อง
เข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ตรงกลางเลย
มันเข้าไม่ได้อะ
ใจเย็นที่นี่มันห้อง lucky room เว้ย
มานี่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 
โอ้โห
เอ้ยอย่าไปสุกละอย่าไปสุกละอย่าไปสุกละบอกอย่าไปสุกละ
ไปเลยไปเลย จะกลัวอะไรวะ
แกจำจำตะแก จำตะแกมานี่
You will I will be someone else I promise I can change I will แปลหน่อย
I will be someone else
ลอง หา
I can change
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันสามารถฉันสามารถเป็นสักคนได้ฉันเป็นคนอื่น
ผมจะเป็นคนอื่น ฉันจะเปลี่ยนฉันจะเปลี่ยนเองฉันจะเปลี่ยนตัวตนเลยอะเปลี่ยนนิสัย
ฉันสัญญาฉันสามารถ เปลี่ยนได้ฉัน ฉันเปลี่ยนได้ ฉันจะทำ
อันนี้ไง
กับกับ
ฉันฉันจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองฉันเปลี่ยนได้ฉันสัญญา
ไม่จริง ไม่อยากเชื่อ
ไม่เชื่อ
แล้วพอมาทางนี้ก็ยักษ์จะมาแห่แล้วก็แตกคู่
หรือเปล่า
โอ้โห ปะ
แต่ไปเลย
โอ้ทางยาวโอ้ทางยาวโอ้ทางยาว
อาโกบ็อกวัน
ทาง ทางยาน แล้วมันมีพิธีกรรมด้วยตรงนี้มีผีเสื้อว่ะ
ทางยาม
Flower Butterfly Speak
ทางยาม
นั่นแหละเอาผีเสื้อไปเปิดประตู
This place isn't real
The place isn't real she created
ที่นี่ไม่ใช่สิ่งจริง
มานี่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 
listen
เธอสร้างมันขึ้นมา เจสัน วอฮี
Butterfly Spirit เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เปิดประตู
ตัวโต
มานี่มานี่
อ๋อ ไปไปไป
Butterfly Spirit เยโด ถือซะหน่อย เฮ้ยเหี้ย
อ๋อ อะไร
เอ้า
อะไร
ประตูปิด ใจหมด
Walk อ๋อ
แต่ไม่ตัวไฟ
โอ้โห
โอ้นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
โอ้ไม่อยากมา
นี่แหละห้อง lucky room
ข้างหน้าเลยวะเออ
เอ้ยอันนี้ห้องอะไรวะ
เออ ฮะ
ห้องเนี้ยห้องเนี้ยเพื่อนห้องอะไรวะ
มาดูแห่แห่ไม่แห่แห่ไม่แห่
เอ้ยเติ้ลเติ้ลมาดิเติ้ล
โอ้ย ทุบหาแม่มึง
เอ้ย
ก็อยากให้เปิดอะ เปิด
ไม่ให้เปิดไม่เปิดให้
เปิดดิมันก็เปิดสิ
ไอ้ตัวนี้เปิดได้วะยังไงเด
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย ทางนี้เปิดอะยังไงเด ยังไง เนี่ย
แป๊บนึงแค่หูก่อน
ไอ้ที่นี่ก็ทุบจังเลย
ให้หมดดูก่อนไหมเปิดดูให้หมดก่อนไหมเปิดดูให้หมดก่อนไหม
ได้ได้
ตรงกลาง
โอ้
ห้องนี้เปิดได้
ไม่มีอะไร
เมื่อมีทางไปต่อตรงกลาง
เหมือนกัน พวกกลางไหมไปกลางไปทาง
ทางไหนดี เอาลองไปกลางดูอ่ะ
ข้างกลางข้างกลาง กลางดู ไลฟ์ไซด์ปีกลางนี่แหละไอ้เหี้ย
ไป ให้ผู้หญิงเดินนำ โอ้อายจังเลย
โอ้ย Help me
เออ Help me Butterfly อีกแล้ว
Open the door
โอ้ยเดี๋ยวเข้าไป There is a greater threat than you think the matter Daniel โอ
ลอง้ไปดู
ย
ยาเชื่อไหม
เออเหี้ย
อยากไปอ่ะ
ลองไปเอาลองไปดูเอาลองไปดู
อ่ะลองไปดู
ไป
ไม่มีอะไรหรอก
เอา เอาไม่มีอ่ะ
เสื้อผีเสื้อเฮ้ยเสื้อเปิด
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไม่ได้ เอาลองลอง
เปิดไปห้องอื่นแล้วค่อยเปิดวะน่าลงไปน่าไปห้องอื่นก่อน
เออ
ขวาข้างข้างขวามีอะไรไหมทางขวา
Open the door
ไม่มีไม่มี
ต้องกลับไปก่อนไหมกลับไปก่อนเพราะอะไรไม่ไปทางนั้นเลย
Open the door นะ
เออไม่อยากกลับไปเลยอะ
ซ้าย ซ้ายขวา <laughs> ซ้ายก่อนไหม
ซ้าย ซ้ายซ้ายปีไหม
จะเป็นเดิน
เฮ้ยก็
ขวาก่อน ขวาไลท์ซ้ายปี ขวาไลท์ซ้ายปี
ถึงจะร้ายแต่ก็ยังดีกว่า
โอ้ย
หันหลัง
เฮีย
ตึ้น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 อ้าวเฮ้ยโอ้โอ้
ไม่เจออะไรเลย
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
someone or something must broken
ไม่มี
or something must broken out อะไรสักอย่างพัง
out อะไร
ควรแหกคุกไปจากที่นี่ครับปะ
ไอ้
โอ้คน
ไอ้ยักษ์เมื่อกี้ไง
คน
ไอ้ยักษ์เมื่อกี้เนี่ย
เพราะน่าเป็นยักษ์ป่ะ
ไอ้ยักษ์เฮียนั่นแน่ๆเลย
ไอ้ชิ้นนี้มันยักษ์ เออยักษ์ยักษ์
ไปทางนู้น
ไอ้แม่งออกไปแล้วยักษ์โผล่มานะ
ว่ามีสองทางที่มันไม่มีอะไรแต่ว่าทางนู้น
แม่เจอแน่ๆเจอแน่ๆ
เดี๋ยว ถ้าสองทางไม่มี
ท่านั้นโอ้ยกูรอมกูรอมกูกูเตรียมปิดหน้าคอมแล้วกูเตรียมปิดหน้าจอคอมแล้ว
ใครใครจะเดินนำ
ได้
เชิญครับ
ใคร
ฟาซ้าย
ปิดปิดสบายใจ
เดินใครเดินนำ
กูได้กูได้กูได้
ตากล้อง
โอ้ยเหี้ย
โอ้
เตรียมปิด
โอ้
เฮ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้โห โอ้โห
Jesus Jesus ซัมไฮ เอาเอาได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เป็นได้ได้เออ โหยตกใจหมดเย็ดเป็ด
เออไป
แสงสว่าง
My blue butterfly spirit it need walk through it เฮ้ยเชี่ยตกใจไอ้สัตว์
โอ้ ใจจะวาย